สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักในบ้านดินทุกคนนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปบ้านดินนะครับ ซึ่ง หลังจากที่หมดหน้าฝนไปแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะ เริ่มต้นที่จะลุย ทำบ้านดินต่อนะครับ ขั้นตอนการทำการฉาบนะฮะการฉาบผนังนะครับ ได้ฉาบไปบางส่วนแล้วนะครับเนี่ยฮะ ผมจะพาเข้าไปดูนะครับ อันนี้เป็น ห้องแรกที่ ได้ฉาบไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นฉาบชั้นแรก เนี่ยครับนี่เป็นการฉาบชั้นแรกนะครับ ก็ เป็นการเขาได้ฉาบด้านในก่อนนะฮะ ฉาบด้านในไปก่อน เดี๋ยว จะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดู วิธีการฉาบนะฮะเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการฉาบกันแล้วกันนะครับ